โอเคครับผมอยู่ผม Feckter ไอ้เชี่ยมันเริ่มไม่เหมือนทุกคลิปละอันนี้ <laughs> เงียบมาคลิปนี้ก็จะมารีวิว Hieโนมิก็เป็นผลน้ำแข็งของ ในเรื่องวันพีซเนาะเป็นของพลเอกคุซันใช่ป่าวะใช่แหละมา เรามา สอน awake อีกรอบตามมันก็มัน awake เหมือนกันหมดเลยแต่บางคนก็มาถามว่า awake ยังไงผมก็จะพูดอย่างนี้ทุกคลิปเนาะ เราต้องมี25 mastery แล้วก็ มี25 mastery นั่นแหละ แล้วก็กดตัว V อ่ะเพื่อ awake เนาะ แล้วสักครู่ ping โอเคมา skill แรกก็ใช้25 mastery ก็เป็น ice block ฮะ Prison Break อ่ะมา เดี๋ยวขอรับไว้ก่อนนะ โอเค ไอ้พวกวันนี้ก็เป็น GUI ใหม่แล้วก็เป็น เกมที่ทำมาใหม่เนาะโอเคฮะ skill แรกจะเป็นการแบบปล่อยยังไงอะ ปล่อยแบบก้อนน้ำแข็งไปนะดูนะแบบ เนี่ย เห็นไหม damage ก็อยู่ที่ 5,000 กว่าเนาะ อ่ะ ลืมบอกไปว่ามันอัพเวทนะผมอัพ magic เนาะเป็น magic นี่ยิงฮะ5,000 กว่า skill นี้เมื่อกี้นี้ผมกดชาร์จไปแป๊บนึงใช่ไหม5,700อ่ะผมลองชาร์จดู สักครู่นะไปยิงดู 6,000อ่ะ skill นี้ชาร์จได้นะ skill Q ชาร์จได้หนึ่ง ครับต่อไปจะเป็น Ice Time เนาะก็จะเป็นการ พุ่งไป ต่อยหัวสู้ใช่ไหมอันนี้ชาร์จได้ก็จะมีออร่าน้ำแข็งขึ้นมาเกาะ ก็พุ่งไปพุ่งใช่ไหม5,000 กว่าเนาะ ถ้าเราไม่กดชาร์จเมื่อกี้5,000 กว่าใช่ไหมถ้าเรากดครั้งเดียวอ่ะมันจะเท่าไหร่ ถ้ากดครั้งเดียวไปเลยก็ 4,000 นะฮะ ต่อไปผมจะเป็น Ice Storm เนาะก็เป็นการแบบ ปล่อย ยังไงอะ พายุน้ำแข็งนะเราดูนะ นี่ชาร์จได้นะนี่อันนี้ผมน่าจะชาร์จสุดแล้วมั้งอ่ะดูฮะปล่อย เห็นไหม damage อยู่ที่ 1,300 รัวๆเนาะ อันนี้คือไม่ได้โดนอะคือมันโดนแค่ขอบ รอไปนึง อาจจะไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะผมลองแบบลองไม่ชาร์จซี damage เท่าไหร่ พ่ง ถ้าไม่ชาร์จ damage จะอยู่ที่ 1,000 เนาะ1,000 รัวๆเนาะ มาต่อไปฮะผมจะเป็น Ice Ball เนาะ เป็นการแบบปล่อยลูกน้ำแข็งไปอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็ชาร์จได้เหมือนเดิมนะ เนี่ย ชาร์จได้เนาะ จิ้ว เนี่ยน้ำแข็ง จะโดนตามแนวที่เราอยู่เห็นไหม ครับต่อไป skill ที่ทุกคนน่าจะรู้จักชื่อเป็นอย่างดีก็เป็นไอเอทเนาะ skill นี้ก็น่าจะคุ้นหูกันทุกคนนั่นแหละเนาะ จะเป็นการ ปล่อยยังไงอะรัศมีรอบๆอะจะกลายเป็นน้ำแข็งมาถึง NPC นะมาถึง NPC อย่างเดียว นะฮะ ขอกดใช้ก่อนนะ อ่ะพง นี่ไหม monster ค่อยๆแข็งละนี่ damage อยู่ที่ 6,000 กว่าๆเนาะแต่อันนี้ไม่ต้องไปแกคืออะไรมันคือ ping ครับผม เนี่ย ที่แข็งจะมีแค่ monster นะถ้าเป็นแบบสถานที่อะไรแบบนี้จะไม่แข็งเนาะ เนี่ยเห็นไหมมันจะแข็งหมดละโอ้ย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 เจ็บเกินเจ็บเกินมึงก็ตีเจ็บเกิน monster โอเค ผลนี้ก็จะสามารถหาซื้อได้ใน shop นะโอ้ยเมื่อกี้กัดลิ้นตัวเอง ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยล่ะ อ่ะ see you again.